ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ 1 สิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็ เป็นแนวทางของโรจิเลขนากา ฝากมาแนวทางร้อยโบน8ตัว 2 4 5 9 0 7 8 1 2 4 5 9 0 7 8 1 8 ตัว มาต่อกันเจ้านี้ครับท่านแม่ เต็มรอสอนอ8ตัว 6 8 0 1 2 3 4 5 6 8 0 1 2 3 4 5ฝากมา8ตัวเป็นแนวทางเต็ม รวมรอสอนอ ต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ก็ยังเป็นแนวทางของเม เต็ม รวมล่าง ฝากมาเป็นแนวทางเต็มดับ ล่าง ฝากมาดับเต็ม3ฝากมาดับเต็ม3ต่อมาครับ เจ้านี้ ทะเลใจ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ฝากมาคู่2ตัวแล้วก็ชุด3ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน 0330 ฝากมา ผ่านชุด2ตัวเบ็ดกราบต่อมาครับแนวทางใหม่นี้ ก็ฝากมา2090 2591 2892 520590 592092 390291 วิ่งโรค9กับ2คู่เบิร์น9922ต่อมาครับเจ้านี้ เพชรสุพรรณ ฝากมาคู่ล่างตรง06 0708 262728 363738ต่อมาครับ ใบนี้ครับ เป็นแนวทางเด่นบน3456 3456อดีตที่แล้ว7890แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3456 4ตัว ต่อมาครับเจ้านี้แนวทาง10หน่วยบนล่าง ศรีสะเกษกันเอง801 801ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบนของโป ฝากมา0 1 2 3 4 0 1 2 3 4ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเจ้านี้พัชมูล แนวทางหน่วยบน ฝากมา5สูตรนะชูนนะชูนนะ97ฝากมา5สูตรชูน97อดีตที่แล้วก็ชวน0ผ่าน ต่อมาครับ ใบนี้ครับเด่นบน2ตัว เจ้านี้ก็ฝากมาเด่น2กับ3 2กับ3ฝากมาเด่น2ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมา2กับ3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2กับ3ต่อมาครับเจ้านี้ผู้ใหญ่และก็เบียวเนาะผู้ใหญ่และก็เบียว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0 2 4 5 6 0 2 4 5 6และก็ดึง0 4 5ดึง0 4 5ดึง3ตัวเน้นนะ แนวทาง10บนต่อมาเจ้านี้ X นันลองฝากมาแนวทาง110หน่วย แล้วก็วิ่ง ฝากมาแนวทาง103 4 5 6 9 0 1หลัก10 0 2 4 5 6และก็หน่วย1 4 5 7 9วิ่ง0 7ก็ฝากมา0 2 1ชอบ ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางเด่นเด่นสอนอโบน เด่น10หน่วยโบน ฝากมา3 4 5 3 4 5ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว890ผ่าน0ต่อมาครับใบนี้ครับนานลอง ฝากมาแนวทาง วิ่งตัวเดียว0และก็ฝากมา07นะท่าน07เนาะ ฝากมา2สูตรนะ ชูน0ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน รวมดับล่างเนาะ จากหลายแนวทางนะ ก็ฝากมารวมดับ2ดับ5ดับ8ดับ9ดับ1ดับ6นะท่าน1 2 5 6 8 9นะท่าน ก็รวมดับไปหลายตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบน3ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา 45 ทุกที่467 467 นะ ฝากมา3ตัว ต่อมาเจ้านี้เลย สนามบิน ฝากมาแนวทาง2ชั้น ชั้นที่1 12890 ชั้นที่2 345 916 นะท่าน ก็เป็นแนวทาง2ชั้นจับคู่ อดีตที่แล้วก็ผ่าน 3003 ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อแนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย